สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครนะครับวันนี้ประจำวันที่2กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ เราก็จะมานั่งคุยกัน ไปเรื่อยๆนะใครมีข้อ สงสัยอะไรก็ถามนะ เป็นรายการเดียวที่ให้ความรู้เรื่องพระเครื่องและก็ประวัติศาสตร์นะตอบได้ตอบให้สวัสดีท่านสิงหาสิงหล่อครับ คือมันก็จะเป็นเรื่องของวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของพวกผู้นำนะผู้นำนี่แหละในวงการที่เรารู้ๆกันอยู่วงการ ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะ เราก็จะนั่งเรียนรู้กัน ใครมีคำถามอะไรก็ถามนะครับ การเป็นผู้นำเนี่ยอย่างที่เราบอกอ่ะเราต้องค้นหาความจริงให้เจอนะแล้วเราค่อยไปสรุปแต่ละคน ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะเป็นผู้นำได้ไหม ใครจะเป็นผู้นำได้ไหมมีความเหมาะสมมีคุณลักษณะของผู้นำไหม มีข้อเท็จจริงไหม สามารถ นำข้อเท็จจริงนำความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นโยบาย ทำให้มันเป็นจริงเรื่องจริงได้ไหมนะอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อในอดีตเนี่ยว่ามันถูกต้อง แต่มันก็อาจจะไม่ถูกต้องในปัจจุบัน ถ้าความจริงมันไม่ถูกต้อง และเราก็จะมองเห็นว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะต้องโดนข้อเท็จจริงหักล้างได้ หรือว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงและก็ปรับปรุงได้นะ เช่นเดียวกันนะในวงการพระเครื่องมันก็จะเป็นแบบนั้น ความรู้ที่ผิด มันก็จะย่อมถูกเปลี่ยนแปลงได้ในสักวันหนึ่งเมื่อมันมีความรู้ใหม่ๆความรู้ที่ถูกต้องขึ้นมานะเกิดขึ้นมา สวัสดีท่านขุนพัฒน์ครับท่านอย่าตามมาตูมาเฟยท่าน เอเฉลิมพลยิ้ม ยิ้มโจ้ สวัสดีครับนะครับก็หลายๆท่านที่ติดตามกันมาก็ เป็น คนรู้แล้วนะเป็นผู้รู้ได้ระดับหนึ่งละ นะบางคนก็เก่งแล้วสามารถดูออกบอกได้อธิบายเป็น นั่นก็เป็นเพราะว่าความจริงความรู้แล้วก็มีผู้นำทางที่ดีนะมีความรู้ที่ดี ให้ความรู้ที่ดี แล้วก็แนะแนวทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าใครหรอกครับก็สามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้ถ้าเรามีผู้นำที่ดี นะ หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นครูเป็นอาจารย์หรือจะเป็นผู้รู้ ที่มีความรู้ทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้นะ ที่ผ่านมาในวงการพระเครื่อง เราก็จะเห็นว่าโอ๊ยคนนี้เก่งคนนู้นเก่งคนนั้นต้องนี่คนนี้ตั้งนี่ชมรมนี้ดีคน หาอาจารย์นี้สุดยอด ในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่เราเคยได้ยินมาเนี่ย เรากลับไม่เคยตรวจสอบได้เลยว่าข้อเท็จจริงอ่ะจริงไหมเก่งจริงไหม ความรู้เขาถูกต้องไหม ความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการการเป็นผู้นำในเรื่องของ ความรู้เนี่ยหรือมีอิทธิพลต่อความรู้เนี่ย ของคนที่เราเคยยกย่องว่าเฮ้ยนี่เขาเก่งนะเว้ยนี่ระดับประเทศนะ อะไรอย่างเงี้ย ปัญหาอยู่ว่า เราไปสมมุติให้เขาเป็นเองนะ โดยที่เราเองก็ไม่รู้ความจริงและเราก็ไม่สามารถจะตรวจสอบได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงความรู้ของเขาได้ คนเหล่านี้ก็จึงอาศัยอยู่ได้ในความเชื่อความงมงาย แล้วก็ความรู้ที่เขาให้เราลงมาเพราะเขามั่นใจว่าไม่มีใครตรวจสอบความรู้ ความจริงได้ นะ สวัสดีท่านสิทธิชัยครับ ท่านเฉลิมพลรบกวนถามครับครูเรื่องชายผ้าของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอุ้ยเล็กเรื่องเล็ก ชายผ้าตรงไหนอ่ะ <coughs> ชายผ้าสังกติอ่ะมีรอยจิกอยู่ไง มีรอยช้อนขึ้นไปจาก ตรง จีวร ช้อนขึ้นไปจิกสังกติใช่ป่ะ ดูมันจะเป็นลักษณะเฉพาะดูให้ดีฮะดูรอยจิกมันมีรอยจิกมันจะมี รูปแบบ มีองศามีอะไรพิเศษ เฉพาะของเขาดูดีๆมีคำตอบ ไม่รู้ว่าชายผ้าไหนชายสามชายสี่ชายคือไม่รู้ไงมันเยอะไง ผมส่วนมากผมไม่ค่อยได้เรียนรู้แบบเซียนที่เรียนจะมีสามชายสี่ชายห้าชาย อะไรก็ไม่รู้ดูแท้เป็นก่อนดินะ พอเราดูแท้เป็นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละพระ เราควบคุมอะไรไม่ได้นะ เราดูภาพรวมองค์รวมกระบวนการให้ถูก ดูพระแท้ให้เป็นก่อน อันนี้มันเป็นคำพูดที่สำคัญมากในอนาคตเนี่ยเราจะใช้คำนี้เวลาที่ เราจะสอนหรือเราจะอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเราก็ต้องสอนเรื่องดูพระแท้ให้เป็นก่อน พอดูพระแท้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะสามชายสี่ชายห้าชายชายกับชายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าพระเขาแท้แล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ จบนะ ไม่ต้องไปอธิบายจะเป็นขี้ตาเป็นพิมพ์ทรงนิยม ภาพรวมเขาได้ก็ได้ลักษณะที่ดีขบวนการผลิตที่ มีมาตรฐานของเขาอะนะใช้กรรมวิธีที่ ขึ้นหุ่น ถูกต้องก็เป็นพระแท้ได้นะ ไม่เกี่ยวกับเนื้อไม่เกี่ยวกับพิมพ์เหมือนสมเด็จนะไม่เกี่ยวกับเนื้อไม่เกี่ยวกับพิมพ์เลย ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะ อันนั้นเป็นภาพรวมๆท่านเฉลิมพลเวลาดูพระอย่าไปดูเฉพาะที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราดูภาพรวม ดูขบวนการผลิตของเขาเขาขึ้นรูปมาดีไหมหล่อเบ้าทุบเป็นยังไง มันจะมีคำตอบของมันอยู่นะ พระแท้จะมีคำตอบด้วยตัวของเขาเองว่าแท้เราก็รู้ๆกันอยู่นะแต่ผมไม่อธิบายในรายละเอียด เพราะมันเยอะไง วิธีดูมันเยอะวันนี้ก็มีคนถามว่าเราจะพบรอยงูเลื้อยที่เราพบที่หลวงพ่อเงินเนี่ยเราจะไปเจอที่สมเด็จไหมเจอ นะ เจอไง มันก็เหมือนกับว่า อะไรอ่ะเหมือนกับที่สมเด็จทำไมใส่มีเม็ดแดงเม็ดแดงในสมเด็จนะเป็นเนื้อแรงนะ เป็นเนื้อแรงทำไมเขาต้องใส่ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในกรรมวิธีของครูบาอาจารย์เป็นเนื้อครูบาอาจารย์เขา เลยต้องเอาเนื้อแดงเม็ดแดงอ่ะบางทีเราก็เจอเม็ดดำเพราะในแรงมันมีทั้งหลายเม็ดนะมีทั้งละเอียดและหยาบ มวลสารใน เอามาใช้ในสมเด็จนะ เขาจะสืบทอดกันมาอย่างนั้นนะ เขาจะถ่ายทอดกันมาเป็นแบบนั้นต้องทำอ่ะ ตามหลักของครูบาอาจารย์เขาก็ต้องลง เรื่องพิมพ์เราจะไม่ค่อยพูดถึงกันนะในหมู่เราในหมู่ ที่เรียนรู้ไม่ยึดพิมพ์ไม่ยึดความเก่าไม่ยึดรอยตัดต่อ ไม่ยึดเนื้อนะ ปัญหาเยอะ แต่ว่าถ้าเรามองภาพรวมเรามองจากกระบวนการผลิตได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถดูออกหรอก องค์นี้แท้ไม่แท้ ดูเส้นพาดผ่านดู รอยระหว่างช่องต่อ ของ ส่วนที่นูนนะ มันก็จะทิ้งพวกรอยน้ำตกใน หลวงพ่อเงินก็มีเส้นน้ำตกเหมือนในพระรอดนั่นแหละนะ ดูดีๆนะแต่เพียงแต่ว่าองศาอาจจะไม่เหมือนถ้าเป็นเส้นน้ำตกพระรอดมันจะตรงๆมาใช่ไหม1 2 3แต่หลวงพ่อเงินเนี่ยอาจจะเฉียง และจางหายไปนิดๆหน่อยๆที่มันกลายเป็นพวกป้องอ้อยอะไรพวกนี้มีนะ เพียงแต่ว่าเราต้องดูให้เป็น ดูให้เป็นก็เล่นได้พระง่ายๆพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะ อย่าไปพูดถึงเรื่องอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับทำเป็นเหตุผลที่จะทำให้มันแท้อะไรที่ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้ พระองค์นั้นแท้สังเกตดูผมจะไม่พูด นะไม่ว่าเนื้อพิมพ์ความเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ย้อนกลับไปถึงผู้นำเวลามีปัญหาผู้นำก็ต้องออกตัวมา อย่างในกรณีถ้าเกิดกรณีพิพาทในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเกิด มีปัญหาในการประกวดแท้ที่นึงแล้วไปปลอมอีกที่นึง ใครจะเป็นคนที่จะลงมาตัดสินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละมันก็ต้องผู้นำก็ต้องออกโรงมานะ ทีนี้ผู้นำเนี่ย มันจะต้องมีความรู้ความชำนาญการไง ไม่ใช่ในการคาดเดานะหรือว่าขายเก่ง เคยซื้อขายได้เป็นองค์ละเป็นล้านล้านแม่งขึ้นเป็นเซียนกันหมด ไม่ใช่นะ ความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการอย่างที่ผมบอกอยู่เสมอๆมันอยู่ที่ความรู้นะ ความรู้ของคนคนนั้นของคนคนผู้นั้นมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้หรือว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อ ถนัดอะไร เขาถนัดอะไรถนัดขาย ถนัด สร้างภาพตัวเอง หรือว่าอะไรเราต้องแยกให้ออก พอพูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่องของในส่วนของความรู้อ่ะ พอเราถามปุ๊บไม่ออกทะเลไปไหนเลย อันเนี้ยเราก็จะรู้แล้วคนคนนี้มัน ถนัดอะไรไปพูดเรื่องราคาเคยรู้จักคนนู้นคนนี้ไปพูดเรื่องประวัติแสดงว่าเขาถนัดประวัติ ถนัดขายถนัดยกหางตัวเอง ขายตัวเองผมเก่งผมเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวัง ก็อย่างที่บอกอะเวลามีเหตุ ผู้นำต้องออกมาสมมุติว่าเรายกใครเป็นเบอร์หนึ่ง ในเรื่องนี้สมมติเอาอย่างเรื่องสมเด็จเวลาเรามีปัญหาเรื่องสมเด็จเนี่ย เขาก็ต้องออก มาให้ความรู้ หรือการที่เราจะไปบอกพระใครเขาปลอมเนี่ย เราก็ต้องให้ความรู้กลับไปด้วยนะ อย่างกรณีถ้าใครจะมาบอกผมเนี่ยโอ้ยแม่งบทความแม่งก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่ามันถูกต้องมันยังไงผมน้อมรับฟังนะผมเป็นคนที่น้อมรับฟัง น้อมรับฟังทุกคนน่ะ การเป็นผู้ให้ความรู้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จาก คำถามของ คนรอบข้างนะหรือแม้แต่กระทั่งลูกศิษย์เราเองอ่ะ เราก็เรียนรู้จากพวกเขาได้นะ อย่างที่บอกผมเคยมีนะผมก็เรียนรู้จากลูกศิษย์ท่านหนึ่งอยู่นะ ท่านเสียชีวิตไปแล้วชื่อบอย เคยสอนเขาเรื่องแม่พิมพ์ นะให้เขาดูแม่พิมพ์ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูเรื่องแม่พิมพ์เนี่ยมันเรื่องยากมากนะ และดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายแม้กระทั่งครูเองนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของแม่พิมพ์เนี่ยครูไม่ควรจะเปิดเผยออกไป ไม่ควรจะให้ใครดูด้วยซ้ำไป นะ แต่ครูเป็นคนที่แบบ ใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยชอบสอนแล้วก็ เขาบอกงั้นความรู้นี้ขอผมนะถ้าใครจะเรียนรู้เรื่องแม่พิมพ์เนี่ย ก็ขอให้ไปเรียนรู้กับเขาแล้วเดี๋ยวเขาสอนเองเขาเป็นคนสอนให้แต่วันนี้เขาไม่อยู่แล้วล่ะเขา เขาเสียชีวิตไปแล้วนะเสียดายผมยังเสียดายเด็กคนนี้นะ แล้วก็อยู่ในสายคือเราไม่ใช่สายที่จะเดินสายซื้อขายพระ เป็นพวกที่ถนัดให้ความรู้มากกว่านะดังนั้นเวลาใครเอาพระมาถามราคาผมเนี่ย ผมไม่รู้หรอกนะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าความจริงเนี่ยมันขายได้จริงขนาดนั้นหรือเปล่า10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน50 ล้าน100 ล้าน เพราะผมไม่ใช่นักขาย ดังนั้นเนี่ยความรู้ตรงนี้ผมไม่มี แต่นั้นมันก็ไม่ใช่ข้อด้อยนะมันไม่ใช่ข้อด้อยอีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ผมจะเป็นตัวอย่างให้ดูว่า คนที่มีความรู้อ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องไปคลุกคลีอยู่กับในวง หรือว่าไปซื้อไปขายมีประสบการณ์ในการตัดสินหรืออะไรเนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นหรอก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงองค์ความรู้ นะ มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ความจริงได้ ไม่ว่าจะศาสตร์ใดๆอ่ะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องหาคนที่เป็นผู้นำที่ดีเป็นครูที่ดี นำทางเราไปนะ ในขณะเดียวกันทุกคนนะมันไม่มีใครบอกแล้วมันโง่นะ มันฉลาดกันทั้งนั้นน่ะ มันก็อ้างว่ามันเก่งเก่งกลางอ้างอวดกันทั้งนั้นแหละ เราเองต่างหากเราต้องรู้จักเลือกไง ไม่ใช่รับฟังโอ้ยคนนู้นมันเก่งเว้ยก็เฮกันไป ไอ้คนนี้เนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยสอนดีมีพระแท้เป็นตะกงตะกร้ามาให้ดูใส่ตะกร้า นั่งดูทั้งวันนะ เฮกันไป ประมาณนั้น หรือว่า เวลาเราจะเล่นพระแท้เนี่ยไอ้เหล่าเซียนก็บอกเอ้ยมันต้องเห็นพระแท้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เฮกันไป อยากรู้ว่าไปนั่งรอเป็นวันๆมันจะให้กูดูก่อน อ้าวไม่มีผลประโยชน์มาทำไมอ่ะโอ้ยไม่มีไม่ให้ดู เสียเวลายิ่งหายนะ ผมเคยขับไปอยุธยาเคยขับไปอัมพวาไปขอดูแม่งไม่ได้ดูหรอก ไม่ให้ดูมันก็กลัวว่าเดี๋ยวใครจะมาปล้นมันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเขาก็ไม่ให้ดูก็มันเป็นสิทธิ์ของเขา และคนนำพาก็เสือกพาไป ไปนั่งรอมาทำไมกันเนี่ยมาดูโอ้ยไม่ให้ดูโอ้เสียเวลา ขับไปจะไปดูพระสมเด็จเขาได้รางวัลนะ พระแท้นำเรื่องเมื่อประมาณเกือบ30 ปีที่แล้ว อยากเห็นไงพระแท้ๆเป็นยังไง แล้วไม่ได้นัดเขาไว้ก่อนด้วยอะไรด้วยเขาไม่ให้ดู แต่ก็อย่างที่บอกถึงดูตอนนั้นนะ แม่งกูก็ไม่รู้เรื่องแท้มันเป็นยังไงนะดูไม่ออก นี่คือเรื่อง30 ปีที่แล้ว พยายามอยากเรียนรู้นะมันไม่มีสื่อโซเชียลเหมือนในปัจจุบันนะ วันนี้พวกท่านยังได้เปรียบว่าเรายังมาพบเจอมานั่งคุยนั่งถามอาจารย์ก็ถามได้ถามความรู้ ได้อะไรแบบนี้ มันก็จะดีแล้วก็ อย่างที่เซียนบอกเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ย ไม่ใช่ผมเป็นคนที่อคติต่อเซียนหรือว่า ไม่ใช่หรอกผมเป็นคนให้ความรู้ดังนั้นอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็จะสามารถบอกเพื่อนได้ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ถูก อันเนี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้แล้วก็จะมีเหตุผลประกอบ ให้เหตุผลประกอบทุกครั้งนะผมไม่ได้สอนโดยที่แบบว่า สุดท้ายก็ต้องมาเชื่อผมอ่ะ ผมเนี่ยแม่งสุดยอดแล้วเก่งสุดผมตอบได้หมดอ่ะสุดยอด มันไม่ใช่ไงทุกคนนะต้องตรวจสอบความรู้ผู้ให้ความรู้ด้วย นะจำไว้เลยเป็น หลักสำคัญเลยอย่าเชื่อเพราะเขาเป็นครูนะ ตรวจสอบความรู้มันด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ เรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง หมดข้อสงสัยนะ แล้วทีนี้ เวลาที่อย่างที่บอกว่า เราฟังเขาอ่ะ มันไม่ได้เกิด ความรู้ไม่ได้เกิดปัญญาเลย แล้วเราก็ไม่สามารถจะเข้าถึงองค์ความรู้ได้ มีแต่รู้แต่ราคานะมันเคยขายองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นเท่าไหร่หน้าตาพระเป็นยังไงวะอะไรยังไงเราก็ไม่รู้หรอก แต่ส่วนหนึ่งที่เราเชื่อว่าส่วนที่เขาขายไปพระที่เขาขายไป10 ล้าน20 ล้าน200 ล้านอะไรนั้นน่ะมันต้องเป็นพระแท้ เราเชื่อนั่นเราเชื่อเราเอง ความจริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่ใช่ตั้งแต่พระที่มันขายไปก็ได้มันไม่ใช่ตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่าไม่มีการซื้อขายจริงไม่มีอะไรจริงมันก็แค่เล่านิทานให้พวกมึงฟังนะ มึงจะได้รู้ว่ากูเก่ง กูเจ๋ง มึงเห็นป่ะหางกูผูกอยู่ตลอดเวลา เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้มีปัญหา ผมแค่มองแค่นั้น ผมบอกตรงนะ เคยมีเซียนอ่ะบอกว่าเฮ้ยพระแท้เนี่ยมึงดูจากรูปภาพไม่ได้หรอก นะผมว่าลูกศิษย์ผมทุกคนในนี้บอกก็ได้ มองจากในโทรศัพท์ไอจอมอนิเตอร์ยังรู้เลยมันใช่หรือไม่ใช่ จำเป็นต้องเห็นของจริงไหมไม่จำเป็นนะ พระแท้มันต้องไปซื้อเขาเนี่ยองค์ละหลายๆแสนหลายๆล้านมาอยากเป็นเร็วอ่ะมึงก็ต้องไปหาเขาไปเรียนรู้มึงไปซื้อพระจากเขา พอได้พระมาแล้วก็เอาไปเรียนรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมึงก็เป็นไม่ใช่อ่ะไม่จริง อันนี้แม่งโกหกจะให้เราไปซื้อพระมันนะ พระมันปลอมมันก็เราก็เรียนรู้ไม่ได้ถ้าเราได้พระปลอมมาเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแท้ยังไง ต่อให้เราเห็นพระตรงหน้าเนี่ยถ้ามันแล้วเขาบอกว่าแท้แล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันแท้ แล้วถ้าเกิดมันเป็นพระปลอมอ่ะเพราะเราตรวจสอบความรู้เขาไม่ได้ เราก็ไปจับพระแบบนั้นมามันก็เต็มบ้านนะ มันก็เต็มบ้านพระปลอมเต็มบ้านแบบเซียน จริงว่าวิธีดูพระมันเยอะนะ มันอยู่ที่ผู้นำอ่ะ นำความรู้มาให้อ่ะมัน เจตนาบริสุทธิ์ยังไงแล้วก็มีความรู้ จริงไหมเนี่ยไอ้ข้อตรงนี้สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะไปหาไปเล่นกับเขาไปประกวดกับเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตกลงแม่งแท้ไงว่าเราก็ไม่รู้ เสียเงินเปล่านะซื้อพระเขาก็เสียเงินเปล่านะใครมีคำถามถามนะ มันอาจจะเป็นรายการเดียวที่ อยากจะให้คนถาม <laughs> นะ เพราะอะไรเราจะได้รู้ว่าปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยเราจะไปแก้ไขกันตรงไหนได้ยังไงนะ มันเป็นสิ่งดี ที่เราจะมีการถามตอบกันไม่รู้สงสัยตรงไหนก็ถาม เดี๋ยวเราตอบให้ ทีนี้ อย่างที่เขาอ้างมาตลอดอะสมัยก่อนก็เหมือนกันที่เวลาเราไปถามเซียนแล้วเซียนแนะนำอะบอกอยากเป็นเร็วป่ะล่ะ คุณอยาก มีความรู้เป็นเร็วป่ะ ครับ คุณไปซื้อพระเขา แล้วเดี๋ยวเขาก็สอนคุณเองอ่ะโอ้โหแม่งซื้อทิ้ง 4-5 แสน หรือเป็นองค์ละเป็นล้านอยากจะเข้าเลเวลนั้นมึงก็ไปซื้อไปซื้ออย่างนั้น เขาบอกทำไมต้องไปซื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า มันก็เหมือนกับว่า เรารู้อ่ะเราอยากรู้เร็วอ่ะเราก็ต้องขึ้นเครื่องบินไปถ้าเราจะไปเชียงใหม่เราอยากรู้เชียงใหม่เป็นไงเราก็ ตีตั๋วเครื่องบินไปเลยเสียเงินหน่อยแพงหน่อย ก็ได้รู้เร็วแต่ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเราก็เดินไปก็ได้ก็ถึงเองอะเชียงใหม่ หรือจะปั่นจักรยานหรือจะโบกรถอะไรก็แล้วแต่ตามอัตภาพของเรา ยังไงเดี๋ยวพอเราไปเห็นเชียงใหม่อะ เราก็จะรู้ว่าเชียงใหม่มันเป็นยังไงแล้วก็ แต่มันเสียเวลาไงแล้วแต่ตลกดีอะ ไปเชียงใหม่ ไอ้เซียนใหญ่ที่พูดเนี่ยเมื่อก่อนนี่เป็นห้าเสือไง เขาบอกผมไว้อย่างนั้นนะเอาตายหาไปถึงเชียงใหม่แล้วมึงอยู่ตรงไหนของเชียงใหม่ไปถึงเชียงใหม่แล้วอยู่ชายขอบหรือไปอยู่กลางเมือง จะไปรู้ได้ยังไงเล่าความรู้มันพูดแบบกว้างเกินนะ เราเรียนรู้ไม่ได้และทุกวันที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาเราก็เรียนรู้ไม่ได้จากคนพวกนี้ นะเราก็คิดว่าเขารู้เขาไม่บอกหรอกหวงวิชากัน แล้วเป็นไงอ่ะ <coughs> พอความจริงปรากฏมาแม่พิมพ์ยังไม่รู้จักมันจะไปอธิบายอะไรได้ ถูกปะล่ะ ความรู้เบื้องต้น ความรู้ที่สำคัญที่สุดยังไม่รู้ไงหัวใจหลักของการเรียนรู้พระเครื่องมันอยู่ที่แม่พิมพ์ ถ้าเราไม่รู้จักเราอธิบายอะไรไม่ได้เลยนะอธิบายอะไรก็คาดเดาหมด คาดเดาว่าตัดด้วยตอกคาดเดาว่า ตัดด้วยมีดโกนคาดเดาด้วยว่าทำเป็นมีดตัด เอาตอกเอาไม้เอาโอ้เลอะเทอะ คาดเดาว่าแม่พิมพ์มันน่าจะทำแบบนี้นะคาดเดาว่าวิธีผลิตเนี่ยมันจะต้อง แบบนี้นะ มันแล้วก็กระโดดข้ามกันไปหมด ฟังดีๆแล้วจับความรู้ให้ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้เก่งอย่างที่เราคิด เขาอาจจะไม่ได้รู้มากรู้โดยเฉพาะรู้ที่ถูกต้อง รู้ในส่วนที่ควรรู้นะ ไม่ถูกต้องแล้วมันจะไปตัดสินพระมันถูกต้องท่ามกลางความเชื่อได้อย่างไรนะไม่มีทางผมบอกได้เลยนะไม่มีทางนะ ถ้ามีความเชื่อเจือปนนะแม้แต่นิดเดียวอ่ะ คุณเรียนรู้มาบนความจริงตลอดเนี่ยพอมาเจอความเชื่อนิดนึงปุ๊บเนี่ยมันเป๋เลย พอเป๋ปุ๊บเดาตลอดเลย แล้วสุดท้ายอ่ะ มันแท้ยังไงครับอาจารย์ เดาว่าแท้ พระองค์ละ10 ล้าน20 ล้านมึงเดาเอากันเนี่ยนะตายหาแล้ว <coughs> ใช้ความรู้อะไรครับอาจารย์เดาเอา ชอบก็ซื้อเช่าไม่สนใจเรามึงไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้นะพูดตรงๆนะสไตล์เขา คุณไม่ต้องรู้อะไรมากก็ได้คุณเอาพระมาเนี่ยนะถ้าผมเห็นเนี่ยถ้าใช่ปุ๊บผมซื้อเลย แต่ว่าคุณก็ได้เงินกลับไปจบ เอาแล้วความรู้อาจารย์ไม่ต้องสนใจหรอกอันนั้นมันเป็นเรื่องของกูนะ ถ้าซื้อขายได้ก็จบ มึงใช้ความรู้อะไรครับอาจารย์ตายห่าแล้ว โอเค สมมติคุณซื้อพระผมไปเนี่ยแล้วคุณเอาไปขายคนอื่นเขาคุณก็ขายด้วยความรู้อะไร มีความนะไม่มีก็มีแต่ความเชื่อขายต่อไป ถูกว่าทีนี้ถ้าเขาจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความเชื่อ เขาไม่ต้องมาซื้อเราหรอกนะ <laughs> มันก็เอาพระของมันไปซื้อตามตลาดมันก็เหมือนกันแล้วก็มาเอาเนี่ยมันก็ขาย ใครซื้อก็ขายครับก็ประมาณนั้น แท้ครับแท้ เพราะแท้เท็จมันรู้อยู่คนเดียว ถูกป่ะล่ะ ต่อให้เราเอาพระไปเนี่ยสมมุติว่าเขาเคยซื้อในตลาดได้ในองค์ละ300เราไปบอกว่าอาจารย์10,000ครับองค์นี้มันจะซื้อมึงว่าล่ะก็ไม่ซื้อหรอก มันยังไม่ชอบ มันทำไมอะครับ ยังไม่ใช่ยังไม่ได้ทำไมอะครับ กูหาได้พระอย่างเงี้ยแล้วกูก็ขายได้กูไม่ต้องซื้อมึงแรงขนาดนั้นหรอกถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นนะที่ผมบอก ถ้ามันซื้อมาแรงจริงๆนะอย่างไอ้เซียน คนนึงบอก8 ล้าน ไอ้เซียนอีกคนนึงใครมีอย่างนี้มาขายผม20 ล้าน มึงก็ไปซื้อไอ้นั่นเนี่ยมันขาย8 ล้านมึงซื้อมา8 ล้านมึงก็ไปต่อมันหน่อย นะ อีกคนนึงบอกโอ้ยใครมีอย่างนี้ผมให้30 ล้านเลยอ่ะมึงก็ไปคุยกับไอ้นั่นเนี่ยไอ้ เซียนทองมันบอกมัน20 ล้านอ่ะ ไอ้เซียนทอให้30 ล้านเซียนทอมึงก็ไปซื้อไอ้เซียนปอมาแล้วมึงก็เอาไปให้ลูกค้ามึงก็ได้กำไร10 ล้าน ไอ้เซียนรอมาอีกโอ้ยอย่างนี้200 ล้านก็ซื้อ มึงก็ไปซื้อไอ้เซียนทอที่มันบอกว่ามันซื้อมา30 ล้านให้มัน40 ล้านแล้วมึงก็ไปขาย200 ล้าน จบ เพราะไอ้นั่นมันก็จะรับรองให้มึงอยู่แล้วไอ้เซียนทอมันก็รับรองแท้ให้มึงอยู่แล้ว นะไอ้เซียนสมมติไอ้เซียนทอไปซื้อจากไอ้เซียนปอไอ้เซียนปอก็รับรองให้ไอ้เซียนทอไอ้เซียนทอก็มารับรองให้ไอ้เซียนรอมันก็ สามเด้งอย่างนั้นมันก็ มานั่งไล่ซื้อชาวบ้าน ตลกแล้ว หายากครับหายากก็เห็นมันขายกันอยู่เจ้าสักกี่องค์ พระแบบนั้นเต็มตลาดนะ ท่านจะตามมาบอกว่าถ้าเป็นพระแท้ต่อให้เราเห็นแค่รูปเราก็สามารถชี้ชัดวัดค่าได้จากมาตรฐานจากหน้าพระที่เขา ได้แสดงไว้ใช่พระแท้ดูจากพระดูจากมาตรฐานพระ ดูจาก ขบวนการผลิตอ่ะเขาผลิตมาถูกเปล่ามีมาตรฐานเปล่าได้มาตรฐานหรือเปล่า เราก็รู้ ดังนั้นเนี่ยคำพูดคำสอนอะไรเนี่ยแล้วก็บอกอย่าไปเชื่อใครอย่าไปเชื่อใครให้เชื่อเขาพระแท้คุณต้องเคยเห็นองค์จริงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ตายห่านะเนี่ยเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ผมอยู่หน้าจอดูหน้าคอมก็ซื้อขายกันได้แล้ว เอามาให้หน่อยเอามาให้หน่อย ก็ ยังไม่เห็นเลยเอาไม่ส่องไม่ขยายดูไม่ต้องนะ นี่แหละคือมันเขาเรียกว่ามันเริ่มจะเป็นลักษณะเดียวกันกับว่า ความรู้มันเข้ามาแทนนะแล้วก็ทุกคนก็สามารถจะ มั่นใจอ่ะมีความรู้ว่าพระเงี้ยแท้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ให้ผมนะให้ผมเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เห็นก็คุยกันอยู่ ไม่เห็นต้องไปผ่านเซียนผ่านอะไรเลยนะ ปัญหาอยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่า เรารู้เขารู้มันก็จบแต่เนี่ยเราไม่รู้และเราคิดว่าเขารู้นึกว่าเซียนรู้นึกว่าไอ้พวกนั้นมันรู้มันก็ไม่รู้นะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่รู้ เขาก็อวดตัวว่าเขารู้ แล้วก็จะทำยังไงกับเราก็ได้เพราะเขารู้ว่าเราไม่รู้ นึกออกป่ะก็กดมึงแหลกล้านนะ จะพูดอะไรมันก็ถูกหมดเพราะเราก็เชื่อว่ามันรู้ แต่ความจริงมันไม่รู้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามีคนเชื่อถือนับถือก็แค่นั้นเองขายได้เพราะชื่อเพราะเสียงแต่ไม่ได้ว่า ขึ้นอยู่กับวิชาความรู้ที่มี นึกออกยัง พระแท้พระปลอมไม่รู้ กูขายได้กันแล้วกันถ้ากูซื้อมึงอ่ะนั่นแหละพระแท้ แล้วตกลงจะซื้อผมไหมไม่ซื้อ แล้วแท้ไหมครับ ไม่ชอบไม่ชอบมันแท้ไหมล่ะก็ยังไม่เอา ตลกดี นะ ดังนั้นเนี่ยไอ้มันจะเป็นพวกลักษณะพิเศษนะคนที่จะเป็นพวกนั้นได้อ่ะ โหต้องมีความอดทนอดกลั้น นะ สุดยอดเลย เพราะมันไม่ต้องใช้ความจริงอะไรนี่ ใครจะมาซื้อขายกูมันก็ต้องเชื่อกูก็แล้วกันใช้ความเชื่อกันอย่างเดียว ใช่ไหมโอ้ยนี่เบอร์หนึ่งถ้าคนนี้ ตอบว่าแท้แท้หรือเท็จนี่นะจบ สุดยอดปรมาจารย์สุดยอดแล้วโอ้ยอยู่มานาน เอาสมเด็จไปให้เนี่ยถ้าเขาบอกว่าไม่ใช่เนี่ยก็ต้องยอมเลยนะยอมไปเลย ก็อวยกันไปอวยกันมา แต่ว่า มันไม่มีความรู้เป็นของตัวเองกันไงอ่ะแล้วทีนี้สมมติว่าเรานั่งตัดสินกันทั้งหมด10 คนเนี่ย เซียนใหญ่เบอร์หนึ่งมา ไอเซียนอื่นต่อให้มันแท้แท้แท้มาพอมาถึงคนนี้ส่ายหน้าปุ๊บ แล้วไงอ่ะ ปลอมหมดเลย ก็องค์นี้มีปัญหาปลอม งั้นมึงก็เอาไอ้นี่มานั่งคนเดียวก็พอพวกมึงไม่ต้องเสนอหน้ามานะ แต่ความรู้เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนมันก็ต้องย้อนแย้งกันได้นะ